สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ สิบห้า นะครับผม สำหรับวันที่ สิบห้า แอดมินให้อยู่ที่ ศูนย์ กับ ห้า นะครับผม สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับผม สำหรับแนวทางนะผมมา แปดศูนย์ศูนย์แปด ในรอบเฉพาะกิจนะครับผม สำหรับในรอบพิเศษมา ศูนย์สาม สายวิ่งสายรูดนะครับผม สำหรับในรอบปกติ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ สายวิ่งสายรูดมา เก้าห้า สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผมจะได้ หนึ่งเก้า ในรอบ วี ไอ พี นะครับผม แอดมินจะคัดส่งไปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับในรอบปกติและ วี ไอ พี นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ สิบหก ชอบก็ค่อยตามนะครับผมตัวเลขแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม แอดมินใจอยู่ที่ สี่ และก็ ห้า สี่มี สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่หก และก็ สี่เจ็ด สำหรับ ห้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก และก็ ห้าเจ็ด สำหรับตัวกันนะครับผม ศูนย์สอง สายเบิ้ลระวังนะครับผม หนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้า แล้วก็แปดแปด วันนี้ระวังเบิ้ลนะครับผม สำหรับสามตัว มีแปดสี่หนึ่ง เก้าสี่สอง ศูนย์ห้าสอง และก็แปดห้าเจ็ด เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ